ซูเชียวไป ฉันตามหาคุณต้องนานนะ เอ๊ะ ซีฟ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เออ เออ คือ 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 คือฉัน คือ คือว่าตั้งแต่คุณจากไป ฉันรู้สึกเจ็บที่หน้าอก ฉันรู้สึกว่าหัวใจของฉันมันเต้นเร็วขึ้น ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย แล้วทำไมเธอไม่ไปหาหมอล่ะ ถ้าเธอมีปัญหากับหน้าอกของเธอ เธอมาหาซูเชียวไปทำไม เออ เออ ใจเย็นๆก่อนสิ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ ที่ฉันมาที่นี่ มันก็เป็นเพราะฉันรู้สึกได้ว่ามีพลังงานบางอย่างที่แข็งแกร่งเข้ามาใกล้ที่นี่ เพราะงั้นพลังงานนี่มันทำให้ฉันรู้สึกคุ้นเคย เหมือนพลังงานของฉัน และนี่มันคือสาเหตุที่ทำให้ฉันวิตกกังวล เพราะงั้นฉันจึงหายใจไม่ค่อยสะดวก เป็นอย่างนี้นี่เอง มันกลายเป็นว่าพลังงานของคุณก็มีต้นกำเนิดมาจากแกนกลางแห่งความมืดเหมือนกันงั้นสินะ เอ๊ะ นี่ฉันเข้าใจผิดไปงั้นหรอ ฉันคิดว่าเขามาที่นี่ก็เพื่อมาหาซูเชียลไป ดูเหมือนว่าเดิมทีแล้วพลังงานนี่จะเหมือนกับพลังงานของคุณและของผม และจากที่ฟังเรื่องเล่าของเจ้าหลิงคันนี่ พลังงานนี่มันก็จะเป็น ใช่แล้วล่ะ มันคือพลังแห่งผู้พิทักษ์ของจักรพรรดิแห่งความมืด มาสเตอร์ ท่านต้องแก้แค้นมัน ก่อนที่พวกมันจะแก้แค้นพวกเรา หุบปากไปเลย เจ้าสัตว์ประหลาด นี่พวกแก อุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกล ผ่านมาก็ต้องหลายมิติ แล้วมีเหตุผลอะไร ที่ฉันต้องกลัวพวกแกด้วย พวกเราไปตามหาผู้พิทักษ์แห่งจักรพรรดิแห่งความมืดนั่นกัน และจากนั้นฉันจะเตะก้นมันให้กลับบ้านไม่ถูกเลย ว้าว ทำไมเขาเลือดร้อนอะไรอย่างนี้ ความเลือดร้อนของเขาเป็นอะไรที่ช่างหาได้ยากยิ่ง นี่มันคือความสามารถที่ทรงพลังอะไรอย่างนี้ การเปลี่ยนพลังงานให้อยู่ในรูปของนางฟ้า บางทีแล้วแม่ของนายอาจจะสามารถเอาชนะเจ้าหมอนั่นได้ก็ได้ บางทีแล้วมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ คุณแม่นะ ตั้งแต่ที่ท่านได้กลายเป็นพ่อเทศกาลแล้ว ท่านก็ไม่ค่อยจะได้ใช้พลังที่แท้จริงของท่านเลย แม้แต่ฉันก็ยังไม่เคยเห็นพลังทั้งหมดของท่านเลย มันจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าเธอใช้พลังงานอย่างสุดความสามารถ ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เว่ยหยาง มองมาที่แม่สิ มาดูกันว่าแม่จะจัดการสั่งสอนบทเรียนให้เจ้าหมอนี่ยังไง รับนี่ไปซะ แสงแห่งนางฟ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีทางหรอกที่การโจมตีแบบนี้จะสามารถทำอะไรข้าได้ ถึงแม้ว่าพลังนี้จะเป็นพลังที่ทรงพลัง แต่ความเร็วของมันยังน้อยไป นี่แกกำลังมองไปทางไหนกันฮะ ไอ้โง่เอ้ย เอ๊ะ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เธอมาอยู่ข้างหน้าฉันได้ยังไงกัน เฮ้อ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ครั้งแรกที่ฉันเจอแก ฉันถึงรู้สึกขยะแขยง รู้สึกเหมือนกับการที่มองหน้าเจ้านั่นอยู่เลย ฉันทนไม่ไหวแล้วที่จะฆ่าแก ถ้าอย่างนั้นแล้วก็รับนี่ไปซะ ฉันจะได้ฆ่าแกในครั้งเดียวเลย Angel of Light แสงศักดิ์สิทธิ์ นี่งั้นเหรอ พลังงานทั้งหมดของเธอ แข็งแกร่งมาก นี่มันไม่ใช่แค่เลเวลเก้าระดับ S แล้ว เว่ยหยาง ครั้งนี้แม่จะไม่ทำให้ลูกต้องผิดหวังแน่ ดูจากพลังของการทำลายล้างขนาดนี้แล้ว เจ้าหมอนั่นคงไม่เหลือแม้แต่ซากแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าข้ากำลังจะมีปัญหา เร็วเข้า รีบเปิดพลังงานให้ข้าซะ เอ๊ะ นั่นมันอะไรกัน อย่าบอกนะว่าเจ้าบ้านั่นมันยังไม่ตาย เพื่อที่จะกระตุ้นความเร็วในการเดินทางข้ามมิติ ข้าจึงต้องปิดผนึกพลังงานเอาไว้บางส่วน พลังงานเมื่อสักครู่นี้มันก็เป็นเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดของข้า ต่อไปเรามาดูกันเถอะว่านรกที่แท้จริงมันเป็นยังไง เอ๊ะ